คลิปนี้มาดูมาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า มาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ จะอยู่ใน บทบัญญัติในบับสาม เอกเทศสัญญาลักษณะหนึ่งซื้อขายหมวดที่หนึ่ง สภาพและหลักสำคัญของสัญญาซื้อขายและอยู่ในส่วนที่หนึ่งบทเบ็ดเสร็จทั่วไปครับ ที่ต้อง อ่านอธิบายอย่างนี้นะฮะ ทำให้จะทำให้เห็นว่า บทบัญญัติในแต่ละมาตราเนี่ย มันจะมีหัวข้อหัวข้อที่เรียกว่าตัวเรื่องเนี่ยกำกับอยู่นะฮะ อย่างกรณีบทบัญญัติของมาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า ที่บอกว่าเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้า เมื่อกล่าว ต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขาย ท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ เนื้อหาของ มาตรานี้เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากนะในการทำความเข้าใจ หลักกฎหมายนะครับ เอาละครับมาดูประเด็นของมาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า ที่บอกว่า เมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขาย คำว่าเมื่อกล่าวต่อไปเนี่ยนะ เมื่อกล่าวต่อไปหมายความว่ายังไง การกล่าวต่อไปถึงบทบัญญัติต่างๆเนี่ยบทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับซื้อขายตอนนี้เราอยู่ในหมวด เราอยู่ในเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องซื้อขายใช่ไหมฮะ ที่ท่านบัญญัติอย่างนี้นะเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้าเบื้องหน้าคืออะไรครับก็คือถัดไปเบื้องหน้าเนี่ยนะ นะฮะเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้า เบื้องหน้าคืออะไรฮะเนี่ย มาตราตอนนี้อยู่มาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า เบื้องหน้านะฮะต่อไปก็คือ สี่ร้อยห้าสิบหกเห็นไหม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ไล่ไปอย่างนี้นะอันนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะเมื่อกล่าวต่อไปก็คือสิ่งที่จะกล่าวต่อไปในบทบัญญัติต่อต่อต่อไปเนี่ยนะฮะ ถึงเวลาซื้อขาย คำว่าถึงเวลาซื้อขายเมื่อจะกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขาย เอาคำนี้ก่อน เมื่อจะกล่าวเมื่อกล่าวกล่าวถึงเรื่องของซื้อขาย เมื่อกล่าวถึงคำว่าซื้อขายตรงนี้นะ ท่านหมายความว่า หมายความว่าอย่างไง ท่านหมายความว่าก็คือกฎหมายบัญญัติว่าอันนี้เป็นสำนวน สำนวนโบราณหน่อยนะฮะก็คือการบัญญัติกฎหมายเนี่ยนะ ตรงเนี้ยในในภาษาค่อนข้างจะโบราณคำว่าโบราณนี่หมายถึงว่า ภาษาที่เราใช้กันในเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย เราจะใช้อย่างเงี้ยท่านหมายความว่าท่านคำเนี้ยก็คือหมายถึงว่า ผู้ที่บัญญัติกฎหมายหรือ หรือมีการ ยึดถือปฏิบัติในเรื่องของกฎเกณฑ์ในเรื่องของข้อกฎหมายนั้นๆเนี่ยนะแล้วก็มีการ รวบรวม ออกมาเป็นตัวบทเป็นหลักเป็นหลักกฎหมายอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านหมายความว่า หรือถ้าปัจจุบันเราก็อาจจะเข้าใจว่าก็คือ บัญญัติว่าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยท่านหมายความว่าก็คือกฎหมายบัญญัติว่ากฎหมายบังคับว่ากฎหมายให้หมายความว่าอย่างเงี้ยนะท่านหมายความว่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์คำว่าเวลาคำนี้มันหมายถึงลำดับหรือขั้นตอนนะ นะมันหมายถึงตอนที่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของซื้อขายนะต่อไปเนี่ยนะถ้าบทบัญญัติเราเจอคำว่าซื้อขายเมื่อไหร่เนี่ยนะตรงนี้ให้หมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ ทำไมถึงบอกว่าเวลาก็คือขั้นตอนที่บอกว่าซึ่งทำสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ การทำสัญญา อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนในการ ในการทำสัญญาก็คือขั้นตอนในการตกลงนะ ถ้าเราไล่มาจากเรื่องของนิติกรรมนะ นิติกรรมเนี่ยกรณีของนิติกรรมที่ มันมันมาถึงขั้นตอนที่เป็นสัญญาเนี่ยมันหมายถึงว่าการทำนิติกรรมของคนเราเนี่ยมันหมายถึงการแสดงเจตนาของคน นะเจตนาของคนที่แสดงออกมาเป็นคำเสนออันนี้ก็คนหนึ่งนะ เจตนาของคนอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะซึ่งทำเจตนาแสดงเจตนาออกมาเป็นคำสนองรับอ่ะ นะอย่างกรณีของการซื้อขายก็ คนหนึ่งก็เสนอซื้อ อีกคนหนึ่งก็สนองรับสนองรับนะ คนหนึ่งเสนอซื้อขายทรัพย์สินขายสินค้าขายทรัพย์สินขายของอย่างเงี้ย คนหนึ่งเสนอขายนะ อีกคนหนึ่งก็ไป ไปสนองรับก็คือไปซื้อ ฉะนั้นไอ้การไปสนองรับเนี่ยการเสนอซื้อ อีกคนหนึ่งขอไปสนองรับนะการแสดงเจตนาของคนสองคนนี้มาเจอกัน มันก็เกิดเป็นสัญญาซื้อขาย ตรงเนี้ย เวลาที่กฎหมายบัญญัติเนี่ยนะฮะ กฎหมายก็จะบัญญัติว่าเนี่ยอย่างกรณีของมาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะฮะ เป็นบทบัญญัติซึ่งอยู่ในหลักทั่วไปเนี่ยนะ บทเบ็ดเสร็จทั่วไปของ ของบับที่หนึ่งไอ้ของบับที่สามเนี่ย ลักษณะหนึ่งซื้อขายเนี่ย ท่านบัญญัติในกรณีที่บอกว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของซื้อขายเนี่ยนะ มันหมายถึงการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ มันหมายถึงว่าสัญญาเนี่ยมันเกิด เกิดเป็นสัญญาซื้อขายแล้วอะนะเวลาเราพูดถึงเรื่องของซื้อขายนะอย่างเช่นกรณีที่บอกว่าพอหลุดมาที่มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะคือที่บอกว่าเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขายเนี่ยพอหลุดมาที่มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก มาตรา สี่ร้อยห้าสิบหก บอกว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมฮะ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าบอกว่าถ้าดูมาตรา สี่ร้อยห้าสิบห้า เข้าใจนะฮะ บอกว่าเบื้องเมื่อกล่าวต่อไป เบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขายไอ้พอมีคำว่าซื้อขายปรากฏอยู่เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าไอ้คำว่าซื้อขายคำนี้มันหมายถึงการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ ก็คือการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดที่เรา เรียนกันมาเนี่ยนะว่าเนี่ยการซื้อขายเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ มันจะมีสัญญาแบบจะซื้อจะขายมันจะมีเรื่องของคำมั่นในการซื้อการขายอย่างเงี้ยนะ แต่พอพูดถึงเรื่องของซื้อขายเมื่อไหร่เนี่ย นะกฎหมายบัญญัติว่างี้ว่าเราต้องทำความเข้าใจว่าซื้อขายคำนี้เนี่ยมันหมายถึงการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือซื้อขายบริบูรณ์แล้ว นั่นหมายถึงว่าคนที่เป็นฝ่ายเสนอสนองเนี่ยนะมันต้องตรงกันแล้วเจตนาในการทำนิติกรรมตัวเนี้ย มันเกิดมันเกิดแล้วไงนะ เราก็ทำความเข้าใจต่อว่า บทบัญญัติมาตรา สี่ร้อยห้าสิบ บอกว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ นั่นหมายถึงว่าเวลาเราทำความเข้าใจต่อมาว่าพอพูดถึงเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันหมายถึงการซื้อขายแบบแบบไหนฮะแบบสำเร็จบริบูรณ์ก็คือแบบเสร็จเด็ดขาดอ่ะข้อตกลงอันเนี้ยมันเป็นการซื้อขายแบบเสร็จเด็ดขาดแล้วมันไม่ใช่ว่าอ่าพอพูดถึงการซื้อขายอย่างนี้จะหมายถึงเอาเป็นการซื้อเป็นการให้คำมั่นจะซื้อจะขายนะเป็นการเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะมันผ่านจุดนั้นมาแล้วไง เมื่อมันผ่านจุดนั้นมาแล้วก็คือท่านหมายความว่าเวลาเราพูดถึงซื้อขายเมื่อไหร่เนี่ย จะต้องหมายความว่าเป็นการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์เนี่ย กรณีตัวอย่างก็คือตัวอย่างก็คือบทบัญญัตินี่แหละครับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ จะเห็นว่าบทบัญญัติตรงนี้เวลาเราทำความเข้าใจเนี่ยนะฮะ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ต้องหมายความว่าเป็นการซื้อขายที่สำเร็จบริบูรณ์หรือการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะ ซึ่งไอ้ข้อตกลงที่เกิดขึ้นนะนะหรือสัญญาซื้อขายที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นี่นะฮะ กฎหมายบอกว่าถ้าคุณไปตกลงซื้อขายกันแล้วอย่างนี้นะสำเร็จบริบูรณ์อย่างนี้นะ ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้นะถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือนะ คือตกลงได้ตกลงไปตกลงซื้อขายมันมันคำเสนอคำสนองมันต้องตรงกันมันก็เกิดเป็นสัญญาซื้อขายแล้ว ถ้าไปตกลงซื้อบ้านซื้อที่ดินกันเนี่ยนะ มันก็เสร็จเด็ดขาดแล้วไงถ้าเกิดคนฝ่ายหนึ่งซื้ออีกฝ่ายหนึ่งสนองรับขายนะซื้ออีกคนนึงก็ขอซื้ออีกคนนึงก็ รับว่าจะจะซื้ออย่างเงี้ยนะ หรือจะขายก็แล้วแต่เนี่ยพอเกิดเป็นสัญญาซื้อขายถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย กฎหมายบอกว่าถ้า อันนี้เท่ากับว่า เป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้ว เมื่อเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วถ้า มิได้ทำเป็นหนังสือ ถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือและไม่ได้จดไปจดไม่ได้จูงมือกันไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย กฎหมายบอกว่าเป็นโมฆะ นั่นหมายถึงว่าไอ้สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาซื้อขายที่สำเร็จบริบูรณ์ตามมาตราที่บัญญัติไว้ก่อนเนี่ยนะ ไอ้ตรงเนี้ยนะมันหมายถึงว่าเนี่ยคุณทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้นะถ้าไม่ได้ทำเป็นหนังสือนะไม่ได้ไม่ได้ตกลงทำสัญญากันนะนะแล้วก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนเนี่ยกฎหมายบอกว่าเป็นโมฆะเลยนะเป็นโมฆะเลยเพราะฉะนั้นข้อตกลงที่คุณทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดคุณทำสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์เนี่ย ถ้าไม่ได้ทำอีกอีกสองตัวนี้นะก็คือไม่ได้ทำเป็นหนังสือแล้วก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย กฎหมายบอกว่าเป็นโมฆะเลย เป็นโมฆะคืออะไรฮะ คือคือสัญญามันเกิดขึ้นมาแล้วอะแล้วมันก็ตายเลยอะนะคำว่าตายเลยนะผมผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าเออเวลาเราทำความเข้าใจว่าเออเนี่ยนะถ้าไม่ได้ทำเป็นเป็นหนังสือและจดทะเบียนเนี่ยกฎหมายบอกว่าเป็นโมฆะนั่นหมายถึงว่าข้อตกลงที่คุณทำกันเองอ่ะ อันนั้นน่ะ กฎหมายไม่รับรู้ด้วย ชาวโลกเขาไม่รับรู้นะเอาเวลาเวลาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะถ้าจะไปฟ้องศาลนะศาลก็บอกว่าอ้าวไหนขอ ขอหนังสือมาดูซิ ไหนขอดูการจดทะเบียนซิมีไหม นะถ้าบอกไม่มีนะ ศาลก็จะบอกว่านี่มันเป็นโมฆะนะ อย่างนี้นะหรือถ้าเกิดมีคนอื่นจะไปขอคุณอ้างว่าคุณเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะเขาก็จะบอกว่าอ้าวถ้าถ้ามีข้อตกลงตัวนี้เขาจะถามหาว่าหนึ่งทำเป็นหนังสือให้ผมได้ไหมอ่า อ่าแล้วก็ต้องจดทะเบียนให้ผมด้วยนะถ้าไม่จดเนี่ยกฎหมายบอกเป็นโมฆะนะเพราะฉะนั้นข้อตกลงเนี่ยมันก็ว่างเปล่าเลยอ่ะถึงถึงมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมันแท้งทันทีเลยเกิดขึ้นมาแล้วมันตายทันทีเลยเกิดขึ้นมาแล้วมันมันใช้ไม่ได้อะแต่ระหว่างคู่กรณีอ่ะมันใช้กันได้ไงนะแต่คราวนี้ไอ้การใช้กันได้เนี่ยข้อตกลงเนี่ยนะมันใช้กันได้จริงแต่ว่าพอเอาไปอ้างต่อบุคคลภายนอกแล้วเนี่ยมันบุคคลภายนอกเขาไม่รับรู้ด้วยไง เมื่อบุคคลภายนอกเขาไม่รับรู้ด้วยนะ แน่นอนครับเขาก็รับรู้สถานะเดิมของแต่ละคน คนขายทรัพย์ก็ยังเป็นของคนขายนะแต่เงินมันไปอยู่ในกระเป๋าของคนซื้อแล้วเอ้ยไม่ใช่เงินเนี่ยมันเป็นอยู่ในกระเป๋าของคนขายแล้วเนี่ยคนซื้อก็ต้องทำไงฮะ ก็ต้องใช้กฎหมายอื่นเรียกร้องอะนะตรงนี้นะจะไปเอากฎหมายซื้อขายมาเรียกร้องไม่ได้เห็นไหม ตรงนี้นะก็ว่ากันนะตรงนี้ไอ้คำว่าเมื่อจะกล่าวต่อไปถึงเวลาซื้อขายท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ ตรงนี้นอกจากมาตราในในในซื้อขายบัญญัติไว้แล้วเนี่ยนะฮะ อ่ะ ในสัญญาอื่นๆเนี่ยนะ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนี้อ่ะผมยกตัวอย่างอย่างกรณีสัญญา อ่าสัญญาซื้อขายนะแลกเปลี่ยนเอาแลกเปลี่ยนก็แลกเปลี่ยนก็ต้องก็ต้องก็ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้ด้วยนะก็คือเวลาพูดถึงเรื่องของแลกเปลี่ยนต่อไปเนี่ยนะก็จะต้องนะทำความเข้าใจว่ามันหมายถึงการแลกเปลี่ยนบริบูรณ์ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นบทบัญญัติทั่วไปไง เวลาที่เราทำความเข้าใจพวกนี้ มันก็ต้องทำความเข้าใจสืบเนื่องต่อๆไปอย่างกรณีสัญญาให้อย่างนี้นะ เนี่ยห้าร้อยยี่สิบเอ็ดอันว่าให้นั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่ง เรียกว่าผู้ให้ ผู้ให้เนี่ยนะโอนทรัพย์สินของตนโดยเสน่ห์ให้โดยเสน่หาแก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับและผู้รับยอมรับเอาทรัพย์สินนั้น บทบัญญัติถัดมาเนี่ยนะ นะถ้าถ้าเราไม่ได้ทำความเข้าใจนะตามมาตราสี่ห้าห้าเนี่ยนะ นะ สี่ห้าห้าเนี่ยบอกว่าเมื่อจะกล่าวต่อไปถึงเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขายท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์เนี่ย บทบัญญัติไอ้ตัวสี่ห้าห้าเนี่ยมันจะต้องมาบัญญัติต่อในมาตราถัดจากมาตราห้า ห้าสามหนึ่งนะฮะ ก็คือเมื่อจะกล่าวต่อไปถึงเวลาถึงเวลาครับถึงเวลาให้นะท่านหมายความว่า เวลาซึ่งทำการเวลาซึ่งทำสัญญาให้สำเร็จบริบูรณ์ เนี่ยทำความเข้าใจอย่างนี้นะเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราพูดถึงเรื่องของของสัญญาให้ต่อไปเนี่ยเนี่ยอย่างมาตราห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย การให้นั้น เห็นไหม จะทำด้วยการปลดหนี้ให้แก่ผู้รับหรือด้วยการชำระหนี้ซึ่งผู้รับค้างชำระอยู่ก็ได้ เนี่ยการให้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการให้เอาเรื่องของการให้มาพูดเนี่ยมันหมายถึงการให้ที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการตกลงกันแล้วอย่างสำเร็จบริบูรณ์เห็นไหมดูมาตราสี่ห้าห้า พอพูดถึงเบื้องหน้าถึงเวลาซื้อขายท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์อ่าถ้าเป็นสัญญาให้ ก็ต้องบอกว่า ถ้าถ้าเกิดกฎหมายจะบัญญัติต่อไปว่าพอพูดถึงเรื่องการให้นั้นหมายถึงการมันหมายถึงการให้ที่สำเร็จบริบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงอ้างถึงการให้การให้เนี่ย มันก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องของการให้ที่สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ถ้าการให้นั้นไม่สำเร็จบริบูรณ์มันก็จะเอามาอ้างไม่ได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราวินิจฉัยข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย พูดถึงเรื่องของการให้อย่างเงี้ย นะมันสำเร็จบริบูรณ์คือต้องหมายถึงการให้ที่สำเร็จบริบูรณ์เอาการให้นะสัญญาให้เอาแล้วสัญญาเช่าล่ะ สำหรับสัญญาเช่าทรัพย์อย่างเงี้ย พอพูดถึงเรื่องของสัญญาเช่าเนี่ยเช่าทรัพย์เนี่ยนะ บทบัญญัติตามมาตราห้าร้อยสามสิบเจ็ดบัญญัติอย่างเงี้ยว่าอันว่าเช่าทรัพย์นั้นคืออะไรอย่างนี้นะแต่มาตราถ้าเกิดเราเราไม่ทำความเข้าใจตามมาตราสี่ห้าห้าเนี่ยนะ นะถ้าไม่มีการทำความเข้าใจนะ เราก็จะต้องเอามาเขียนต่อว่านะเมื่อกล่าวถึงเมื่อกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาให้ถึงเวลาเช่าเช่าทรัพย์นะ ท่านหมายความว่า เวลาซึ่งทำสัญญาเช่าทรัพย์สำเร็จบริบูรณ์มันก็จะต้องมีมาตรานี้ต่อเห็นไหมเพราะนั้นไอการทำความเข้าใจในเบื้องต้นเนี่ยของของไอมาตรานี้นะนะจริงๆแล้วถ้าทำความเข้าใจลักษณะอย่างนี้ก็จะทำความเข้าใจในข้อสัญญาอื่นๆได้เวลาเราพูดถึงเรื่องของเช่าทรัพย์พูดถึงเรื่องของเช่าซื้อนะอย่างเงี้ย นะบทบัญญัติถัดมาเลยเนี่ยพอให้คำนิยามว่าสัญญาเช่าซื้อคืออะไรแล้วเนี่ย เวลาพูดถึง เรื่องของสัญญาเช่าซื้ออย่างเงี้ยนะเมื่อจะกล่าวต่อไปเบื้องหน้าถึงเวลาเช่าซื้อท่านหมายความว่าเวลาซึ่งทำการซื้อเช่าซื้อสำเร็จบริบูรณ์จะต้องมีการมาบัญญัติอย่างนี้ถ้าเกิดเราเราไม่ไม่เราเราทำเราไม่ได้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะว่าสี่ห้าห้ามันมันเป็นบทเบ็ดเสร็จทั่วไปแล้วมันปรากฏอยู่ใน สัญญาตัวแรกเลยที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในเรื่องของเอกเทศสัญญานะเพราะฉะนั้นเวลาที่พอพูดถึงเรื่องของตัวสัญญาเนี่ยมันหมายถึงสัญญาที่สำเร็จบริบูรณ์แล้วก็คือมันผ่านการตกลงผ่านคำเสนอคำสนองแล้วเนี่ยอย่างพูดถึงการจ้างเนี่ยนะจ้างแรงงาน เวลาพูดถึงเรื่องของการจ้างแรงงานนั่นหมายถึงว่านายจ้างกับลูกจ้างเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรล่ะที่จะต้องมีการปฏิบัติมันมีหนี้มันมีหน้าที่อะไรต่อมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันเป็นข้อที่จะที่คู่สัญญาเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วอย่างกรณีบอกว่า นายจ้างจะโอนสิทธิ์ของตนให้แก่บุคคลภายนอกก็ได้นั่นหมายถึงว่า ไอ้ลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยเขามีนิติสัมพันธ์กันอยู่แล้วแล้วต่อมาเนี่ยนะนายจ้างเนี่ยความเป็นนายจ้างมันก็เกิดเมื่อความเป็นนายจ้างเกิดนั่นแสดงว่านายจ้างเขาจะไปทำอะไรต่อกันแล้วแต่แต่นั่นนั่นหมายถึงว่าเบื้องหน้าที่จะกล่าวต่อไปหมายถึงว่าบทบัญญัติที่จะกล่าวต่อๆไปเนี่ย มันหมายถึงการจ้างที่สำเร็จบริบูรณ์อันนี้อันนี้ก็ล้อมาจากนะมาตราสี่ห้าห้านะ ซึ่งมาตราสี่ห้าห้าเนี่ย เวลาทำความเข้าใจก็ ต้องทำเข้าใจลักษณะอย่างนี้นะและมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในสัญญาอื่นๆด้วยเวลาเราพูดถึงเรื่องของอ่าอย่างเงี้ยเอาอย่างเอาค้ำประกันอย่างนี้ พอพูดถึงเรื่องการค้ำประกันก็ต้องก็ต้องทำความเข้าใจเลยว่าเวลาที่กฎหมายพูดถึงเรื่องของค้ำประกันเนี่ยมันหมายถึงการค้ำประกันที่สำเร็จบริบูรณ์แล้วนะตามมาตราต่างๆเนี่ยอย่างอย่างเวลาพูดถึงว่าอันค้ำประกัน นั้นจะมีได้แต่เฉพาะหนี้ที่บริที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยคือมันเกิด มันเกิดข้อตกลงเรื่องของการค้ำประกันแล้วแต่ถ้าข้อตกลงนั้นน่ะนะมันมันมันไม่เข้าเงื่อนไขของข้อกฎหมายอย่างเงี้ยสมมติว่าค้ำประกันมันเกิดแล้วมีการตกลงเรียบร้อยแล้วนะแต่ปรากฏว่ามินะจะมีได้แต่เฉพาะเพื่อหนี้อันสมบูรณ์ถ้าหนี้ไม่สมบูรณ์นะ ค้ำประกันที่เกิดมามันก็รับฟังไม่ได้เห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยการทำความเข้าใจ มาตรา สี่ห้าห้า เนี่ยมันจะเป็นเบื้องต้นนะของของการทำความเข้าใจของการทำความเข้าใจ หลักกฎหมายว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของตัวตัวตัวกฎหมายเนี่ยตัวข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยนะที่ในเอกเทศสัญญาเนี่ยนะ เขาก็จะมุ่งหมายอย่างเงี้ยให้ให้ให้ทำความเข้าใจว่า เวลาที่พอพูดถึงเรื่องของอ่าหัวข้อกฎหมายนะในเรื่องของซื้อขายก็ต้องหมายถึงซื้อขายที่สำเร็จบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วพูดถึงสัญญาอื่นก็เช่นเดียวกันครับก็ลองทำความเข้าใจดูนะครับในมาตรา สี่ห้าห้า